ชีวิตเราที่มีความรู้สึกสุขหรือทุกข์ขึ้นมาเนี่ย มันผ่านอายตนะทั้งสิ้น ไปดูหนังผ่านอะไร ตา ไปฟังเพลงแล้วสนุกหู กินอาหารอร่อยผ่านอะไร ลิ้น เห็นไหม ไม่มีสุขทุกข์ใดที่ใครพูดขึ้นมาแล้วจะเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลาย 6 ประการนี้ได้ ไม่มีในโลก ดังนั้นใครจะบัญญัติสุขและทุกข์โดยเว้นจากผัสสะทั้ง 6 เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เมื่อผัสสะมี เวทนาต้องมี และสิ่งนี้มีในคนทุกคนไหม มี ฝรั่งมีไหม มี แขกมีไหม คนไทย ลาว จีนมีหมดใช่ไหม